อันนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ Changeater นะคะ ซึ่งก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้รับโอกาสมาเป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์นะคะ เพราะว่า เชื่อใน key message ของแบรนด์มากๆนะคะ ก็เป็นอาหารสำหรับทั้งหมาและแมวนะคะ ที่ บำรุงไตนะคะ แล้วก็ดูแลไตแล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีให้กับ ลูกๆของเรานะคะ ให้เขาได้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ก็จะมาใน คอนเซปต์ของไต strong long live นะคะ
ก็ดีใจมากเหมือนกันครับที่ได้มาเป็น หน้าเป็นตาให้กับทางเบลลต้านะครับ เพราะว่าผมเองก็จะเป็นเหมือนมารีก็คือ น้องๆก็เหมือนลูกของเรา ผมก็รู้สึกว่าอยากให้เขาได้กินอะไรที่ดีที่สุด แล้วก็ทางเบลลต้าเนี่ยครับก็คือเลือกวัตถุดิบก็คือพรีเมียม คุณภาพการผลิตก็ world class ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยทางเบลลต้าทำให้ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้คือทุกคนอ่ะ สามารถเข้าถึงอาหารที่ดีในราคาที่จับต้องได้ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยอยากจะบอก เป็นตัวแทนที่บอกต่อให้กับทุกๆคนที่เป็นทาสแมวเหมือนกับผมว่ามันมีอาหารที่ดีแล้วก็ราคาจับต้องได้ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจจังเลยวันนี้ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
อย่างวันนี้ได้พาน้องๆมาด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะก็วันนี้
เพราะ ผมก็จะ
ฟิล์มได้พาน้องมาด้วย
มีผมพาลูกสาวมาครับสองคนก็ดีใจครับสองคน
สองคน
ก็เหมือนลูกเลี้ยงเหมือนลูกครับแล้วสองคนก็ดีใจให้น้องทุกคนได้ทุกคนอยากเห็นก็คิดว่าก็น่าจะให้ หลายๆคนพอหายคิดถึง
ให้ฝาก งาน ครับ
ก็ยังไงก็ฝากในเรื่องของเดี๋ยวมารีขอฝากในส่วนของ Changeater ละกันนะคะ ก็ ฝากในเรื่องของการเลือก แบรนด์ยี่ห้ออาหารที่จะให้น้องๆทานนะคะ ก็อยากให้เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัว สายพันธุ์ของน้อง แล้วก็สุขภาพหรือปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆของน้องๆนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าใครๆหลายๆคนที่รักน้องหมาน้องแมวก็จะรู้ว่า มีปัญหาเรื่องไตคือเป็นปัญหาที่เกิดในหลายๆโรคนะคะ ก็อยากให้รักษาไว้ดีๆ แล้วก็เลือกอาหารที่มีคุณภาพให้กับเขานะคะ แล้วก็รักษาไตเขาไว้ดีๆ เขาจะได้มีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก Changeater ไว้ด้วยนะคะ
ก็ ส่วนใครเป็นทาสแมวนะครับ ก็ฝากทางเบลต้าไปด้วยนะครับ ก็ อาหารสำหรับทาสนะครับก็คือ ดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ ถ้ารักเขาอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ก็เลือกเบลต้ากับทางเชคสเตอร์นะครับ